ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng จะมานำเสนอหัวข้อ วิธีการสร้างโพสต์ชุมชน ผ่านคอมพิวเตอร์ หรือผ่านมือถือนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืม กดถูกใจ แล้วก็ กดติดตาม เสร็จแล้วนะคะ เลือกกระดิ่ง แล้วก็เลือกทั้งหมด จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากช่องมดแดง ชานอล ที่สอนโดย Kru moddaeng ด้วยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาว่าเกี่ยวกับรายละเอียดของโพสต์ชุมชนก่อนนะคะ ผู้ที่จะสามารถทำการสร้างโพสต์ชุมชนได้ จะต้องมียอดผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะคะ ถึงจะปรากฏแถบเมนูที่ชื่อว่าชุมชนขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ศึกษาและเรียนรู้ไปก่อนค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ โพสต์ชุมชนนะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับการมีส่วนร่วมแบบง่ายๆที่ช่วยให้ครีเอเตอร์นะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะคะ ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ ก็คือผู้ชมเนี่ยค่ะ ได้มากกว่าแค่ในวิดีโอนะคะ แล้วเราก็ยังเปิดโอกาสให้แฟนๆเนี่ยค่ะ รู้จักตัวตนของเรามากขึ้น โพสต์ชุมชนนะคะ จะแสดงต่อทุกคนที่เข้าไปยังแถบชุมชน และอย่างถ้าเกิดว่าแฟนๆ หรือผู้ชมของเรานี่ค่ะ เขามีการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่เราทำการโพสต์ชุมชนไปเนี่ยค่ะ ก็จะไปแจ้งเตือนให้เขา เขาก็จะทราบว่า โอเคนะ เรามีการโพสต์ในส่วนเนื้อหาใหม่ๆลงในชุมชน ก็จะทำให้เขาสามารถสะดวกในการติดต่อและแวะเวียนมาชมคลิปวิดีโอของเราได้รวดเร็วทันใจยิ่งขึ้น เนี่ยแหละค่ะ ถึงได้บอกว่าทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยหลังจากที่ทำการกดติดตามแล้ว อันนี้ก็คือมีประโยชน์ตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาทำการเรียนรู้โพสต์ชุมชน โดยผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการสร้างโพสต์ชุมชน ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ เริ่มแรกก็คือให้ไปเปิดที่หน้าช่อง YouTube ของเรา แล้วเราจะเห็นแถบที่ชื่อว่าชุมชนนะคะ ให้นำเมาส์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานำเมาส์คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนนี้ ตรงกรอบสีแดงนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการโพสต์เป็นวิดีโอ หรือเป็นแบบสำรวจ หรือว่าเป็นรูปภาพ ถ้าวิดีโอก็คือจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเป็นแบบสำรวจ ก็เราจะมีเป็นข้อความขึ้นมา แล้วก็เป็นการประเมินคุณภาพ ก็จะมีให้เลือกว่า ดีมาก หรือว่าปานกลางพอใช้ลักษณะนี้นะคะ แต่คราวนี้ เดี๋ยวจะทำการ ให้ทุกคนทดลองเลือกเป็นรูปภาพแล้วกันนะคะ รูปภาพก็คือเป็นภาพนิ่ง แต่ระวังนิดนึงคะ อย่าเป็นภาพที่ ผิดกฎระเบียบเขานะคะ เราก็นำเมาส์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็คือให้เราลากรูปภาพหรือกิฟต์ มาใส่ได้เลย หรือว่า คลิกไปที่เลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดนะคะ การอัปโหลดรูปภาพ จะต้องมีอัตราส่วนระหว่าง สองต่อห้า และ ห้าต่อสอง เลือกเฉพาะรูปภาพหรือกิฟต์ที่คุณมีสิทธิ์นำไปใช้เท่านั้น หมายถึงว่าจะต้องให้สอดคล้องกับ เนื้อหาที่เราโพสต์ไปว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ภาพก็ต้องสอดคล้องด้วยนะคะ สองต่อห้า ก็คือภาพขนาด สองร้อยสี่สิบคูณหกร้อย พิกเซล ห้าต่อสอง คือภาพขนาด หกร้อยคูณสองร้อยสี่สิบ พิกเซล ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าอัปโหลดไม่ผ่านเขาจะแจ้งเราเอง แล้วก็แค่เปลี่ยนรูปภาพใหม่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นำเมาส์เราค่ะ คลิกเลือกรูปภาพที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่มเปิดค่ะ จะนำเมาส์คลิกเลือกรูปภาพ ภาพนั้นจะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะโพสต์ในชุมชนนะคะ ห้ามทำการบิดเบือนนะคะ มิฉะนั้นจะผิด หลักเกณฑ์ของชุมชนนะคะ เรานำเมาส์คลิกที่รูปภาพที่ต้องการ เสร็จแล้วก็นำเมาส์เราคลิกที่ปุ่มเปิดเลยค่ะ ค่ะ พอเราคลิกที่ปุ่มเปิดนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอตามรูป คราวนี้เราสามารถนำเมาส์นะคะ มาคลิกที่เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ กรณีภาพที่จัดวางยังไม่ถูกใจเรานะคะ เราก็ทำการเลื่อนตำแหน่งภาพ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะนำเมาส์ของเรานะคะ มาทำการคลิกที่ บันทึกตัวอย่าง ค่ะ แล้วก็นำเมาส์คลิกเข้าไปเลยนะคะ ปุ่ม บันทึกตัวอย่างค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงกรอบสีแดงก็คือ description ก็คือรายละเอียดของโพสต์ชุมชน ว่าเนื้อหาที่เราจะโพสต์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราก็พิมพ์ในกรอบสีแดงนี้ลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องสอดคล้องกับรูปภาพที่เราทำการโพสต์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดที่ปุ่มโพสต์ไปเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการโพสต์ชุมชนผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ เนื้อหาต่อไปนะคะก็คือการโพสต์ชุมชนผ่านมือถือค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้าไปเปิดที่ช่อง YouTube ช่องของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำนิ้วเราเนี่ยค่ะ กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเลยค่ะ รูปโปรไฟล์จะอยู่มุมบนด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูป ช่องของเราค่ะ เอานิ้วกดลงไปเลยนะคะ พอเรากดไปแล้วนะคะ จะปรากฏเมนูย่อยๆลงมา ให้เรามองหาเมนูที่ชื่อว่าช่องของคุณ เห็นไหมคะ ที่เขียนว่าช่องของคุณค่ะ เอานิ้วเรากดลงไปช่องของคุณเลยนะคะ จะปรากฏหน้าจอตามรูปเลยนะคะ ให้สังเกตแถบข้างบนนะคะ ให้หาเมนูที่ชื่อว่าชุมชนค่ะ เห็นไหมคะ ชุมชน เอานิ้วเรานะคะ กดไปที่ชุมชนข้างบนเลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วจะปรากฏหน้าจอตามรูป ให้เราเห็นที่เขียนว่าโพสต์ข่าวข่าวอัปเดตถึงแฟนๆ เอานิ้วเรากดเข้าไปนะคะ โพสต์ข่าวข่าวอัปเดตถึงแฟนๆ ก็คือ ให้พิมพ์เนื้อหาที่เราต้องการพูดถึงในการโพสต์ชุมชนนะคะ เราก็เขียนข้อความของเราลงไปเลยค่ะนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านล่าง เราจะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมปุ่มที่สอง เป็นรูปคล้ายๆเป็นภูเขาสองลูกเห็นไหมคะ อันนั้นเป็นการใส่รูปภาพค่ะ ให้นำนิ้วเรากดเข้าไปปุ่มที่สอง เพื่อใส่รูปภาพกดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมาทำการเลือกรูปภาพของเราค่ะ รูปภาพจะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะคะ ว่าพูดถึงเรื่องอะไร เราก็มาทำการเลือกรูปภาพกดที่รูปภาพลงไป รูปภาพก็จะปรากฏขึ้นมา คราวนี้นะคะ รูปภาพเนี่ย เราสามารถใส่รูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือจะเอารูปเดียวก็ได้นะคะ ถ้าใส่เพิ่มเติม เราก็เลื่อนมาด้านขวามือ เขาบอกว่าเลือกรูปภาพลงในโพสต์ได้สูงสุด ห้า รูป สมมติว่าเลือกสักรูปหนึ่งกดเข้าไปค่ะ เราก็ไปทำการเลือกรูปที่เราต้องการโพสต์เพิ่มเข้าไป กดเข้าไปก็จะปรากฏรูปขึ้นมานะคะ จะเลือกรูปเดียวแล้วแต่นะคะ อันนี้พอดีทดลองให้ว่าเลือกเป็นสองรูปนะคะ ก็จะได้ตามรูปนะคะ ถ้าเราเลือกรูปผิดเราก็กดปุ่มรูปถังขยะนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ตรงส่วนนี้ให้เลือกเป็นสาธารณะ ส่วนใหญ่ของทุกคนคงมีแค่สาธารณะแค่อันเดียว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้สร้างปุ่มสมัครสมาชิกนะคะ พอดีของ Kru moddaeng เนี่ยมีปุ่มสมัครสมาชิกก็เลยมีย่อยๆให้เลือกอีกห้าตัวเลือกนะคะ นี้ให้ทุกคนเป็นสาธารณะ เสร็จแล้วกดปุ่มโพสต์ค่ะ มุมบนด้านขวามือนะคะ กดปุ่มโพสต์เข้าไปค่ะ อยู่มุมบนด้านขวามือกดเข้าไปเขาจะบอกว่าสร้างโพสต์แล้ว แสดงว่าการสร้างโพสต์ชุมชนผ่านมือถือของเราเป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะทำสำเร็จแล้วค่ะ เท่านี้เองค่ะ ทุกคนก็จะเห็นโพสต์ของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่รับชมไปวิธีการสร้างโพสต์ชุมชน ผ่านคอมพิวเตอร์และผ่านมือถือนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมนะคะ ช่วยกดถูกใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าดีแชร์เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไร เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ Krumoddaeng จะเข้ามาตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม moddaeng Channel ที่สอนโดย Kru moddaeng ด้วยค่ะ บ๊ายบายทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ